You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับ ผมเฮียแบนนะครับ สล็อตแตกหนักนะครับ วันนี้นะครับผมพามาเล่นเกมง่ายๆอยู่บ้านก็ทำได้นะครับผมฟินิกซ์ทยานะครับ โอ้โห เกมนี้ครั้งที่แล้วผมมาเล่นบวกไปเยอะครับ วันนี้ผมเข้ามาเล่นใหม่ครับ วันนี้ผมมาทุนมาสองร้อยนะครับ ผมจะเล่น bet น้อยๆดูครับ bet สองนะฮะ สูตรผมเหมือนเดิมครับ auto นะครับสามสิบหมุนนะฮะ ลองดูครับว่าเขาจะให้เราไหมครับ ลองดูครับไป ช่วงนี้นะครับ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม มาแล้วครับคิงมาแล้วครับ สวยครับ โอ้ scatter เขาต้องเข้าเป็นไข่ห้าใบนะครับ เกมนี้นะฮะ ผมอยากเห็นก้อนทองมาเต็มๆหน้าจอครับ ดูสิครับวันนี้เขาจะให้เราไหมฟินิกซ์ทะยานนะฮะนี่ผ่านไปสิบหมุนแล้วเขายังเงียบกริบอยู่เลยครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับเนี่ยเงียบโอ้โหดู เกือบเข้ามารอบหนึ่งนะเฮ้ย มาแล้วนี่อ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม สิบสองหมุน free spin นะฮะ ใบไข่ห้าใบนะครับ เริ่มต้นที่คูณหนึ่งนะครับผม อ่า เราลองดูครับว่าเขาจะให้เราไหมครับ มาแล้วครับ คูณรอบแรกครับ มาแล้วครับ คูณสองครับ ขอก้อนทองมาเต็มๆครับ ตอนคูณเยอะๆครับ เฮ้ย ฟรีในฟรีครับท่านผู้ชม บ้าบอมาแล้วครับเขาให้เราแล้ว ฟินิกซ์ทะยานครับ โอ้โห bet สองด้วย bet สองมาไหมมาอ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ โอ้โห สวยงามครับ แจ๋วแจ๋วครับ อันนี้แจ๋ว โอ้โห มาแล้วมาแล้วฟินิกซ์ทะยานแล้วนะฮะ โอ้โห ยังไงนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเฮียแบนนะครับ สล็อตแตกหนัก โอ้โห มาแล้วจริง ๆ ครับ ก้อนทองที่ผมอยากได้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหคำนวณไม่ถูกแล้วครับเขาให้เท่าไหร่ตอนนี้ซุปเปอร์แล้วครับ มาแล้วครับ แจ๋วครับ bet สองนะครับ วันนี้ผมมา bet เล่น bet น้อยๆนะฮะทุนน้อยๆ มาทุนให้ทุนน้อยๆ แล้วเล่น bet น้อยๆนะครับ เป็นไงครับ เข้าเต็มกราฟมาแล้วครับอุ้ยขาทองก้อนทองอันแรกคันเดียวครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ เหลือสิบเอ็ดหมุนครับ กูสิบสามครับไอ้คูณสิบเอ็ดครับสิบสามหมุนคูณสิบเอ็ดหมออ่านผิดครับ ดูผิด อุ้ยโยกห้าแถวเรียงครับ มาแล้วครับคูณสิบสอง โอ้โห เรียบร้อยครับ ตานี้ โอ้โห เยี่ยมจริง ๆ ครับ อยากได้อยากมีเหมือนผมอยากสนุกเหมือนผมนะฮะ เข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะฮะ ผมจะปักหมุดไว้นะครับ มีคนคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และเว็บที่ผมเล่นตอนนี้คือเว็บตรงเว็บแท้แน่นอนนะฮะ ลองเข้าไปดูครับผม โอ้โห สนุกแน่นอนครับ เต็มเป๋าครับ ผมบอกเลย มาแล้วคูณสิบห้าครับ อีกเก้าหมุนนะฮะ ขอเข้าเต็มเต็มทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้ย สุดยอด ขอให้เข้าอย่างเดียวพอ เอาละครับ คิงยังเข้าก็สวยครับ เข้ายังไงก็ได้ครับ ตอนนี้ ผมได้อยู่แล้วครับ โอ้โห คุ้มครับ ห้าหมุน เฮ้ย มาครับแจ็คก็ยังเข้าก็ดาวครับยังไงก็เอาครับตอนนี้ โอ้โหเต็มกราฟครับผมบอกเลย มาอีกครับมาอีกครับผมบอกเลยครับมาครับ โอ้โหอีกหมุนครับสุดท้ายเขาจะให้เราไหมครับ โอ้โหก้อนทองแถวแรกไม่เข้าให้เราครับไม่งั้นเต็มเป๋าอีกแน่นอน โอ้โห อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะ โอ้โหมาแล้วยาวๆไปครับฟินิกซ์ทะยานแล้วเหลืออีกสิบห้าหมุนที่ผมตั้งไว้นะฮะ ถ้าดูจากทรงแล้วหมดสิบห้าหมุนนี้ผมว่านะผมน่าจะพอครับถ้ามัน มันได้แล้วล่ะตอนนี้ผมว่ามันได้แล้วล่ะกำไรอ่ะ โอ้โหดูครับ เงียบกิ๊บเลย ขออีกหน่อยขออีกหน่อย อ่า โอ้โหดูครับขอหน่อยเขาก็ให้หน่อยจริงๆครับเขาไม่ให้เยอะ <laughs> โอเค อุ้ยขาดไข่ใบเดียวครับ โอ้ยสามหมุนครับ โอ้โหอีกนิดนึง โอ้โหเขาเงียบเลยครับ โอ้โห เอาล่ะครับยังได้อยู่ครับ เป็นไงครับ เอางี้ดีกว่า ผมขอขยับเบสเล่นนิดนึงนะฮะอีกสักสิบตา ดูสิครับว่าเขาจะให้เราไหมเอาเป็นเบสห้าครับ อ่ะผมว่ายังไงผมก็ไม่ขาดทุนอ่ะ ไปอีกเบสห้านะครับอีกสิบหมุนครับ อ่า นี่แหละครับมาแล้วครับเบสห้าสิบหมุนมาแล้วครับ นี่แหละครับมาแล้วครับ ไม่ขาดทุนแน่นอนโอ้โหสวยงาม โอ้โหแจ๋วแจ๋ว โอ้โห สุดยอดครับอุ้ยเกือบเข้า scatter นั่นแหละครับมาแล้วครับสวยครับผมบอกแล้วครับผมไม่ขาดทุนแน่นอนครับ ก้อนโตครับสุดท้ายสวยงามมากครับจบเกมโอ้โห อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักนะฮะโอ้โหอันนี้ สุดยอดจริงครับ คุ้มครับคุ้มครับ โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ สุดยอดจริงครับวันนี้ อยากได้อยากมีเหมือนผมนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะครับผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ โอ้โหสนุกมากครับวันนี้ เกมง่ายๆครับอยู่บ้านก็ทำได้นะครับลองดูนะฮะ ยังไงผมขอจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ